สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ อุปกรณ์ที่ทางร้านเราจำหน่ายค่ะ จะเป็นแบตเตอรี่นะคะของยี่ห้อ SOKKIA ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรุ่น บี ดี ซี สามสิบห้า เอ นะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้กับกล้อง Total Station นะคะ จะเป็นของตระกูลเซตห้าร้อย เซตสามร้อยนะคะ หรือว่าจะเป็นเซตหกร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีกำลังไฟนะคะ สองจุดเจ็ด แอมป์นะคะ ตัวนี้ค่ะถ้าหากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม P นัมเบอร์วัน ค่ะ ร้านของเรานะคะจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม นะคะ หรือว่าลูกค้านะคะสามารถเยี่ยมชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ พี หนึ่ง อินสตรูเม้นท์ ดอท คอม ค่ะ หรือลูกค้านะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่ แอทไซน์ เก้าเก้าแปด พี หนึ่ง เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ หน้าร้านของเรานะคะจะเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลาทำการ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ